สองมาต่อกันที่คุณพ่อลูกหนึ่งแทค ภรัณยูของเรากันบ้างดีกว่า
อืม
บอกเลยว่า สี่สิบ แต่ยังแจ๋วของแท้นะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็โชว์ร่างทองให้เราได้เห็นกันด้วยคุณผู้ชมค่ะนี่ดูนะ
ภาพนี้แหละ
เขาโพสต์ท่าเท่ๆอยู่ในออนเซ็นระหว่างทริปเที่ยวที่ญี่ปุ่นค่ะ
เออ
โอ้โห โพสต์แบบนี้คอมเมนต์มาแบบรัวๆเลยพี่แจ๊ค
วาบหวิวนะวาบหวิว วาบหวิว
หลายคนบอกอยากเห็นหนุ่มแท็กเนี่ยกลับมาอวดร่างทองเหมือนครั้งยังวัยละอ่อนอ่างานนี้เจ้าตัวบอกเลยว่าเตรียมตัวรอดูได้เลย เพราะว่าปีใหม่เนี่ยเขามีเป้าหมาย เป้าหมายว่าจะปั้นหุ่นให้กลับมาฟิตปั๋งฉลองอายุครบ สี่สิบ
อืม
ส่วนภรรยาคนสวยคุณเบลเนี่ยเขาไม่ว่าอะไรนะ ดูท่าว่าจะปลงๆซะด้วยซ้ำแต่ใดๆแท็กยืนยันนะคะว่าไม่ได้มาเพื่อทวงบัลลังก์หนุ่มฮอตอยากให้น้องๆเนี่ยได้เกิดบ้าง แต่สัญญาเลยว่าคราวหน้าไปญี่ปุ่นก็จะโชว์ให้ดูอีกนะครับผม
안녕하세요.
안녕하세요.
안녕
อันนั้นเกาหลี
ครับ ありがとうございます
ค่ะ แต่ว่าภาพมันฮือฮามากเลยนะคะ คือ
ไม่ฮือไม่ฮาสี่สิบยังแจ๋ว
ใช่
ใช่
ยังไงครับ แบบคอมมงคอมเมนต์ต่าง
ก็ดีครับก็คอมเมนต์ไปที่ทางเดียวกันครับ ผมก็โอเคก็บอกว่า
ๆบอกว่า ภรรยาว่าไงบ้างเอ่ย
ไม่ว่าอะไรครับผม
กรี๊ดเหรอ
ไม่ได้กรี๊ดเขาก็เขาเขาเขาเหมือนปลงแล้วชินแล้วนะครับผมเราก็โอเคไม่เป็นอะไรครับ
อ่า อ่า เหมือนเหมือนแบบคุณแท็กกลับมาทวงบัลลังก์ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ทวงบัลลังก์โอ้เอาอะไรมาทวงบัลลังก์ให้น้องๆเขาเกิดอะครับ
อ๋อ
ใช่
อ่ะ
เราเน้นสายอบอุ่น
อบอุ่นมากนะคะ
อืม <laughs>
ไม่ใส่เสื้อเลย <laughs> ออนเซ็นอบอุ่นมากจริงๆ
เหมือนพี่แกพี่แจ็คจะโดนแกงซะส่วนใหญ่นะเออ
เออ ค่ะจริงๆบ้านเขาอยู่แถวนี้นะ วิภาวดีรังสิตนะ
จริงเหรอระวังเขาจะมาเซอร์ไพรส์แม่นะ
เออ เปล่าไม่ไม่จะได้ไปสัมภาษณ์เลยใกล้ๆวันหลังถ้ามีเรื่องราวนะ
เออ
เอออ่ะคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ
นี่